สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผิวสวยสุขภาพดี by Bee นะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด่นมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรสปาผม เพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นให้กับเส้นผม แล้วก็เพิ่มวิตามินต่างๆให้กับเส้นผมของเรานะคะ ให้เส้นผมของเราแข็งแรงไม่ชี้ฟู แล้วก็ไม่หยาบกระด้างนะคะ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านด้วยงบประหยัดด้วยงบหลักสิบ เราก็จะมีผมที่สวยผมที่เงางามแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะเราไม่ต้องไปเข้าสปาจ่ายแพงๆนะคะ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านด้วย งบไม่กี่บาทนะคะ เพื่อนๆแล้วเป็นสูตรไร้สารเคมีด้วยนะคะ ผมเราก็จะสวยเทียบเท่ากับเราไปทำสปาจ่ายซาลอนแพงๆนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็เป็นกะทินะคะ เพื่อนใช้ได้ทั้งกะทิสดและกะทิกล่องนะคะ เขาก็จะมีสารอาหารและไขมันโปรตีนช่วยทำให้ผมของเรานุ่มลื่นมีน้ำหนักแล้วก็เงางามอย่างเป็นพิเศษนะคะเพื่อนน้ำกะทินี้คือสุดยอดในการบำรุงผมทำให้ผมเงางามที่สุดเลยนะคะเนาะ ต่อไปเราก็จะเพิ่มแป้งข้าวโพดนะคะเพื่อนแป้งข้าวโพดนี้เขาก็จะทำให้ผมของเรานุ่มสลวยสวยงามเช่นกันค่ะแล้วก็ลดความมัน บนเส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ปริมาณนี้เราก็ใส่ตาม ผมของเราเลยนะคะเพื่อน คนแป้งให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะเราค่อยเติมส่วนผสมอื่นๆตามลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเติมเจลว่านหางจระเข้นะคะเพื่อนๆถ้าใครมีเป็นแบบสดยิ่งจะดีนะคะ ถ้าเป็นหมักผมบีแนะนำเป็นแบบสดนะคะเราก็จะได้วิตามินและสารอาหารเยอะกว่าเป็นแบบสำเร็จรูปนะคะเพื่อนเนาะ วันนี้ของบีเป็นแบบสดหมดนะคะเพื่อนบีก็เลยใช้เป็นแบบเจลเนาะ เติมเข้าไปเลยค่ะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เจลว่านหางจระเข้นี้ก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับเส้นผมได้ดีนะคะทำให้ผมของเราเปล่งประกายเงางามแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ คนตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ต่อไปเราก็มาเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่หนังศีรษะและก็เส้นผมของเราด้วยน้ำมันอัลมอนด์นะคะเพื่อนน้ำมันอัลมอนด์นี้ก็ช่วยบำรุงผมที่แห้งเสียกลับมา มีความชุ่มชื้นนะคะเพื่อนแล้วก็ เก็บกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเราเป็นอย่างดีนะคะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับเส้นผมทำให้เส้นผมของเราแข็งแรงลดการขาดหลุดร่วงได้เป็นอย่างดีนะคะ ใส่ไปตามปริมาณของเราเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนคนส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนึงค่ะพร้อมหมักแล้วค่ะ หลังจากเราได้ทรีทเมนต์หอมๆของเรามาแล้วนะคะเพื่อนขั้นตอนในการหมักก็อย่างที่บีบอกทุกคลิปนะคะถ้าใครมีผมที่มันจนเกินไปบีแนะนำให้ไปล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกตกค้างออกก่อนนะคะแล้วก็เช็ดให้หมาดๆแล้วค่อยมาชโลมทรีทเมนต์ของเราลงบนหนังศีรษะหรือว่าเส้นผมของเรานะคะเดี๋ยวบีขออนุญาตทำให้ดูก่อนนะคะเพื่อนซึ่งตัวบีได้ไป อ่า ชโลมน้ำมาแล้วนะคะเพื่อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้าใครที่มีผมที่สะอาดอยู่แล้วไม่มันเยิ้มนะคะเพื่อนบีแนะนำให้ไปชโลมน้ำก่อนนะคะหรือว่าใช้ป๊อกกี้ฉีดฉีดพรมพรมพรมก่อนก็ได้นะคะเพื่อน แบบนี้ได้เลยค่ะ เพื่อเปิดเกล็ดผมของเรานะคะ เพื่อเปิดเกล็ดผมของเราแล้วเราชโลมทรีทเมนต์ของเราลงไปแล้วทรีทเมนต์เขาก็จะได้ซึมซับเข้าไปในเส้นผมของเราได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวแขนเสื้อขึ้นก่อนนะ ต่อไปเราก็พร้อมที่จะลงทรีทเมนต์ของเราเลยค่ะ ง่ายๆค่ะชโลมลงไปเลย เขาก็จะมีความเหนียวแป้งนะคะเพื่อนๆจ๋า เราจะไม่ใส่แป้งเยอะจนเหนียวเกินไปนะคะเราก็จะใส่พอดีพอดีนะคะเพื่อนๆจ๋า หอมน้ำมันมะพร้าวแล้วก็หอมน้ำมันแอลมอนด์มากค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยแค่นี้ก็นุ่มแล้วขนาดเราดึงแค่ สองสาม ทีนะคะเพื่อนๆถ้าเราปล่อยไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทียิ่งจะนุ่มมากกว่านี้นะคะ พยายามใส่ตั้งแต่โคลนจดปลายนะคะเพื่อนเอาบีก็ไม่เห็น <laughs> ขอโทษนะคะ พยายามใส่ตั้งแต่โคลนจดปลายแล้วก็ดึงดึงเขาแบบนี้นะคะเพื่อนเนาะหลังจากที่เราได้ชโลมจนทั่วหนังศีรษะหมดแล้วนะคะเราก็เก็บผมขึ้นหนีบคลิปให้เรียบร้อยแล้วก็ คลุมไว้ด้วยหมวกอ่าคลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนสูตรนี้สามารถ คลุมไว้ด้วยอาบน้ำอีกทีนึงแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะเพื่อนสูตรนี้สามารถใช้ได้ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เนาะ เราถึงจะเห็นผลเร็วนะคะเพื่อนสูตรเราเป็นสูตรธรรมชาติไร้สารเคมีนะคะเราจำเป็นต้องทำอย่างสม่ำเสมอเพื่อประสิทธิภาพที่ดีนะคะเพื่อนจ๋าคลิปนี้ก็ไม่ยากนะคะเพื่อนลองไปทำดูนะคะผมเราก็จะนิ่มปัญหาที่ผมปัญหาที่ เกิดจากผมเราอย่างเช่นผมชี้ฟูผมไม่มีน้ำหนักก็จะกลับมาเงางามเปล่งประกายเพียงไม่กี่นาทีนะคะเพื่อน บีคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่มารับชมนะคะบีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆกันไปนะคะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะคลิปนี้ขอลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย